เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
ตอนนี้อาจารย์พรชัยอยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณวาสพงศ์และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
อาจารย์คือสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ประเมินผลทั้งเรื่องของเงินหมื่นดิจิตอลทั้งทั้งผลงาน หกสิบ วัน สอง เดือนของรัฐบาล ในสายตาอาจารย์พรชัยมองยังไงบ้าง เดี๋ยวก่อนเราจะไปประเมินฝ่ายค้านแล้วประเมินรัฐบาลก่อนครับอาจารย์ครับ
เอาเรื่องไหนก่อนดี
เอาเอาเงินหมื่นดิจิตอลก่อนก็ได้อาจารย์เพราะมันมีความชัดเจนชัดเจนขึ้นมาแล้วอืม
เอาเงินดิจิตอล คืออย่างนี้ เงินเงินดิจิตอลเนี่ย คนค้านเยอะนะ
ครับ
แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่า ว่าว่าเออมันจะไปรอดหรือไม่
ฮะ
ทีนี้ ฟังคุณเศรษฐาพูดมั่นใจสส
ฮะ
แต่สวคิดว่าจะผ่านไหม
นั่นเสียอาจารย์
คุณวาสพงศ์คิดจะผ่านไหม
ก็สวคนหนึ่งที่มาพูดกับเราทุกอาทิตย์เนี่ย <laughs> ก็
แต่ทีนี้อย่างนี้
ก็บอกว่าเขาคงเป็นผู้ร้าย
ผมถามว่า
อืม
ถ้ากรณีสวเนี่ย เขาไม่ผ่านโดยการที่ไม่ประชุมเนี่ยหรือองค์ประชุมไม่ครบเนี่ย
ครับ
มันจะมันจะจบไหมล่ะ
ฮะ
คุณคุณวัฒนพงศ์เข้าใจไหม
องค์ประชุมไม่ครบ
คือคือถ้าองค์ประชุมครบแล้วไม่เห็นด้วยเนี่ย
อืม
หมายความว่าก็ย้อนกลับไปที่สภาสภาก็สามารถที่จะ ลงมติ เกินครึ่งก็ร่างพรบนั้นก็ผ่านแล้ว
ครับ
แต่กรณีส่งมาวุฒิสภาส่งมาแล้วก็องค์ประชุมไม่ครบสักทีไม่ครบสักทีเนี่ยแล้วผลสุดท้ายพรบไปยังไงอ่ะ
ครับ อืม
พอพอพอเข้าใจไหมอันนี้ก็คือการที่ไม่เห็นด้วยโดยการที่ไม่ยอมร่วมเข้าประชุม
ครับ อืม
ทำให้องค์ประชุมล่มไม่ครบ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่คนยังไม่ได้พูดนะ
ครับ ห้า
ครับ
ห้า องค์ประชุมไม่ครบ แล้วและและแล้วมันจะเป็นมันมันจะยังไงต่อฮะอาจารย์ หมายถึงว่า
เอาองค์องค์ประชุมไม่ครบมันก็ไปไปต่อไม่ได้ไง มันก็ต้องหยุดหยุดอยู่ตรงนี้ไง แล้วสวชุดนี้ก็กำลังจะหมดแล้วในเดือนพฤษภาคมด้วย
อ่าห้าพอดีกันเลยอาจารย์ คือเขาบอกว่าเขาอยากจะแจกพฤษภา สวก็จะหมดพอดี เอ๊ะแล้วแล้วมันต้องยังไงต่ออาจารย์หมายความว่าถ้าองค์ประชุมไม่ครบ
ใช่
แล้วสวก็
มันก็ไม่ผ่านสวมันก็มันก็ไม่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 ครบไปตามไม่รัฐธรรมนูญที่กำหนดไงว่าพระมีอาจจะออกประกาศใช้ได้มันต้องผ่านสองสภา
ห้า เพราะ
คุณว่าผมพอพอนึกออกไหม
ฮะทีนี้ทีนี้ ถ้าไม่ครบมันก็เลยต้องจอดอยู่ตรงนั้น หรือมันหรือมันกลับมาที่ที่สภาสสและดันผ่านได้อาจารย์มันมันขั้นตอนเป็นไง
ไม่ได้เพราะมันไม่ผ่านวุฒิสภาไงยังไม่ได้ประชุมกันเลยมันมันจะผ่านได้ไงอ่ะ
ไม่ได้ โอ้เป็นเหมือนประชาธิปัตย์เงี้ยใช่ไหมอาจารย์ประชุมพรรคไม่ได
ใช่ใช่ใช่
้ เหมือนอย่างเงี้ย
นี่ไงแบบประชาธิปัตย์
โอ้เขาเขาเดินตามประชาธิปัตย์หรือเปล่า
ไอ้ตรงนี้เนี่ยยังไม่มีใครคิดนะผมคิดให้สวก่อน
เข้าใจอาจารย์คิดเผื่อไว้เลย โอ้และเดี๋ยว
พอถึงคุณบอกว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยพอสุดท้ายเขาก็ยกผ่านได้ แต่ถ้าคุณประชุมแล้วคุณไม่ครบเนี่ย
ห้า
แล้วคุณคิดคุณคุณเป็นการทำเพื่อชาติเนี่ยคุณก็ไม่ต้องให้องค์ประชุมครบเลย
มันผ่านไม่ได้เลย อาจารย์และทีนี้พอหมดเวลาสวแล้วแล้วขั้นตอนเขายังไงต่อเขาต้องรักษาการไหมอาจารย์สวเขาต้องรักษาการใช่ไหม
ก็ก็รักษาการไปก็รอชุดใหม่เข้ามาก็องค์ประชุมก็ไม่ครบเรื่อยๆอ่ะ
โอ
แล้วจะทำยังไงอ่ะ
้
จนกระทั่ง ปิดสมัยประชุมก็ต้องรอสมัยประชุมหน้า
ซึ่งก็ต้องเลื่อนไปยาวๆ ทีนี้มันมัน
ใช่ต้องเดินไปยาว
เออมันก็ยังมีอีกดอกหนึ่งคือ
อันนี้ผมคิดเองนะนี่ผมคิดเองนะไม่ไม่ไม่ใช่บอกครับพวกเขาจะคิดอย่างนั้นนะ
เข้าใจฮะอาจารย์ เข้าใจฮะ ตอนนี้เดี๋ยวคงคิดตามอาจารย์แล้วครับคงฟังอยู่ <laughs> อาจารย์ทีนี้ ทีนี้ยังมีด่านศาลรัฐธรรมนูญอีกด่านหนึ่งอาจารย์
คือ ด่านศาลรัฐธรรมนูญน่าจะเป็นด่านสุดท้าย
ฮะ
นะครับ
ครับ
แต่ตรงนี้ต้องศาลรัฐธรรมนูญต้องดูความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาประกอบ
ครับ
ว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยมีมุมในเรื่องนี้อย่างไรและจะพอที่จะเห็น
ฮะ
อะไรแนวทางของการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ คือ คืออาจารย์กฤษฎีกาเนี่ยเป็นที่ปรึกษารัฐบาล คือปกติแล้วเนี่ยแง่มุมกฎหมายเนี่ยก็คงจะปรับคุยกันจนกระทั่ง คือสามารถไปได้ในแง่กฎหมายก่อน เบื้องต้นถูกไหมอาจารย์ แต่กฤษฎีกากับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีความคิดเห็น ไม่จำเป็นต้องมีคำวินิจฉัยเหมือนกันถูกไหมอาจารย์
ถูกถูกแต่แต่เพียงแต่เพียงแต่ว่าผมที่ผมพูดตรงนี้เนี่ยคืออะไรคือว่าถ้ากฤษฎีกาบอกว่าไม่ได้เนี่ย
เออ ครับ โอ้อันนั้นจบ
จบเลย
ครับ
ก็คือไปไปไปศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ก็ไปเลย
อืมอืม
แต่กฤษฎีกาบอกโน่นนี่นั่นเนี่ย
ใช่ ฮะ
ยังพอได้เนี่ย
ครับ
โอกาสทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็พอที่จะผ่านได้
อืม หรือจะไม่ผ่านก็ได้ถูกไหมอาจารย์
ก็ หรือไม่ผ่านก็ได้ใช่ใช่ใช่แต่ถ้ากฤษฎีกาบอกไม่ได้นี่ก็จบเลยไม่ต้องไปศาลรัฐธรรมนูญนะรู้อยู่แล้ว
อ่าครับครับเพราะมันมีมาแล้วอืม อ่า เข้าใจ ทีนี้เอาด่านแรกคือกฤษฎีกา แล้วก็ไปด่านสส แล้วก็ไปด่านสว แล้วก็ไปด่านศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็เคยมีที่ไม่ผ่านมาแล้ว เอาเรายกตัวอย่างสองล้านล้าน คุณยิ่งลักษณ์ยุคนั้นเนี่ยชัดเจนและจำได้ ตอนนั้นน้ำท่วม
ครับ
แต่ว่าหลังน้ำท่วมมันก็มีที่ออกเป็นส่วนมากก็จะออกเป็นพระราชกำหนดเวลามีวิกฤตอะไรก็ตาม
ครับ
และทุกคนก็จะเห็นพ้องกันว่าเออวิกฤตแฮะ เช่นน้ำท่วมใหญ่เออวิกฤตแฮะ เช่นเอ่อ crisis ต่างๆ วิกฤตต่างๆอ้าวในในเศรษฐกิจต่างๆ หรือแม้แต่รอบหลังสุดเนี่ยลุงตู่อ่ะชัดๆ วิกฤตโควิดเนี่ย
ครับ
ก็ต้องกู้ต้องอะไรก็พระราชกำหนด ทีนี้เขาก็เลยถามกันว่าเอาแล้วทำไมถึงไปผ่านพระราชบัญญัติ
ครับ
เป็นเพราะว่าอยากจะให้คุยกันหรือเปล่าอาจารย์หรือมันจะเป็นเกมอย่างที่
คืออย่างนี้
เดี๋ยวท่านนายกจะด่าว่าว่าท่านไม่ได้คิดเล่นเกม
คือรัฐบาลไม่กล้าออกพระราชกำหนด
ฮ่าฮ่าฮ่า
กลัวจะติดคุกติดตาราง
อ๋อ
ก็เลยยืมมือชาวบ้านเนี่ยมาช่วย เป็นอะไร เป็นลายเซ็นน่ะ
<laughs> ฮ่า
ว่าได้ผ่านทางนี้แล้ว
ครับ
คือคือถ้าจะติดตารางก็บอกไปติดด้วยกันกันละกัน
<laughs> ฮะ
คือคือคือไอ้ตรงเนี้ยคือที่คุณว่าบอกพูดเนี่ยพูดดีนะ
ครับ
ว่าคุณบอกเร่งด่วนรีบด่วนมันอย่างโน้นอย่างนี้แล้วเนี่ย เศรษฐกิจแย่แล้ว จี ดี พี โอ้โหต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก
ฮะ
ทำไมคุณไม่ออกพระราชกำหนดเลยคุณได้กู้เลยใช้เลย
ครับ
ไม่ถึงมกราคุณก็ใช้เงินได้แล้วทำไมคุณไม่ทำ
อาจารย์ เอออันนี้อันนี้
แล้วคุณไปอ้างว่าตรวจสอบนู่นนี่นั่นเนี่ยมันเหมือนกับชาวบ้านนี่กินแกบโง่
<laughs> อาจารย์อันเนี้ย
นึกออกมาจุลฟังจุลพันธ์พูดเนี่ยมันชาวบ้านโง่
โอ้
จุลพันธ์อย่าพูดอย่างนี้ ชาวบ้านเขาไม่ได้โง่
เข้าใจอาจารย์
เขาคิดว่าผมกินแกลบเขาคิดว่าคุณวสาพงศ์กินแกลบท่านผู้ฟังกินแกลบหรือเปล่า
<laughs> เข้าใจ
ไปบอกก็ต้องตรวจสอบตรวจสอบพวกคุณเนี่ยจะยืมมือสภา
เออ
คุณก็พูดไปสิยืมมือสภาเพราะเขาจะไม่กล้าออกเป็นพระราชกำหนดเหมือนลุงตู่เขาเพราะลุงตู่เขามีวิกฤตโควิดคุณก็พูดไป
เพื่อ เพื่อปัดตก อ่า อ่ะ อาจารย์ทีนี้ ทีนี้เรา เราเราผมออกความคิดบ้างคือในขณะที่ตัวเนี้ยหมื่นดิจิตอลตัวเนี้ยมันอาจจะผ่านพรบอย่างที่ว่าไปทีนี้พอปีหน้าอาจารย์ความที่สังคมโลกตอนนี้มัน dynamic สูงมากแล้วตัวเลขเนี่ยหลายตัวมันก็พอจะส่งสัญญาณบ้างแล้วแต่ว่าแน่นอนตอนนี้มันยังไม่วิกฤตคือไม่ต้องเถียงกันหรอกคือคือนักวิชาการเขาก็มีตัวเลขที่จะยันกันนะอาจารย์เนาะทีนี้ถ้าปีหน้าเนี่ยมันมีวิกฤตใดๆ คือขณะที่พรบคาอยู่เนี่ยเขาก็ออกพรกที่ เอาหมื่นดิจิตอลมาปรับมาปรับแล้วออกเป็นพรกได้อยู่ดีนะอาจารย์
ได้ได้
เออ
แต่ทีนี้อย่างนี้ คุณวาพงศ์ไอ้การแก้ปัญหาพวกไอ้
ครับ
เศรษฐกิจเนี่ยว่ามันมันตกต่ำเนี่ยมันไม่มีวิธีนี้วิธีเดียวนะ
อ่าเข้าใจ
ว่าการกระตุ้นผู้บริโภค
ครับ
แต่ที่คุณวาสพงศ์ลองนึกอย่างนี้ดิ
ฮะ
การกระตุ้นผู้บริโภคเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจโตได้ไหม
อืม
ถ้าสมมติเนี่ยเงินดิจิทัลอยู่ในมือคุณวาสนาพงศ์หรืออยู่ในมือผมเนี่ยหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ครับ ครับ
มันแทบจะไม่มีช่วยในการการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเลยนะ
ฮะฮะ
เพราะอะไรเพราะสมมติผมเนี่ยปกติก็ใช้เกินหมื่นแล้วทุกเดือนใช้เป็นแสน
ใช้อยู่แล้วอืม
ใช้เจ็ดแปดหมื่นอยู่แล้วทุกเดือนนึกออกไหม
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นผมได้หมื่นมาเนี่ยผมก็อยู่ในวงเงินเจ็ดแปดหมื่นของผมอ่ะ
อ่าอ่า
มันไม่มีการจ่ายใช้จ่ายเพิ่มเติมจากการที่เราใช้จ่ายตามปกติ
ฮะฮะ
การที่จะให้อัตราเศรษฐกิจเจริญเติบโตได้หมายความว่าต้องบุคคลที่ไม่เคยมีเลยผู้ที่ขาดแคลนผู้ที่ยังไม่ได้มีแรงกระตุ้นทางเศรษฐกิจจะซื้อนู่นซื้อนี่ได้
อืม
ถ้าใช้อย่างนั้นเนี่ยเป็นกระตุ้น กระตุ้นจริงแต่ถ้าสมมติเอามาอยู่ในมือคนรวยมันจะกระตุ้นยังไงอ่ะ
ครับ ฮะ
สมมติคุณวาสพงษ์ได้มาหมื่นหนึ่งอ่ะคุณวาสพงษ์ใช้เดือนละสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นอยู่แล้ว
ฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ในวงเงินเนี่ยที่เราใช้อยู่ถูกไหม
ฮะ
มันก็ไม่ได้ไม่ได้ได้กระตุ้นอะไรถ้าได้มาอาจจะใช้ไอ้ส่วนนี้ออกไปก่อน
อ่าอ่า
แต่ส่วนที่อื่นก็ใช้อยู่แล้วอีกสามสี่หมื่นที่ตามมามันไม่ได้เพิ่มแต่ถ้าสมมติคนเนี่ยได้เงินเดือนสองสามพันเนี่ยแต่ได้หมื่นมาเนี่ยมันใช้ต้องใช้อยู่แล้วมันจะใช้เกินจำนวนเงินที่เขามีใช้ประจำ
คือมันไปชดเชยรายจ่ายอื่น อืมอืมอืม อ่า
เพราะฉะนั้นที่จะการจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้หมายความคุณต้องใช้เงินเกินกว่าที่คุณใช้ประจำ
หรือคุณอ่าใช่ฮะหรือปกติไม่ได้ใช้ก็เอาตรงนี้ไปใช้ซะมันจะได้เกิดบริโภคในประเทศ
คุณลองนึกออกไหม อ่าใช่ใช่ปกติไม่ไม่ใช้ต้องตรงนี้ไปใช้
อ่ะทีนี้ระหว่างทางนี้อาจารย์เราทราบแล้วว่ามีเวลาคือมีเวลาหมายถึงหลังจากนี้ไปมันอีกหกเดือนคือตอนนี้เราเราถกแถลงเถียงกันซะจนเรามึนกันไปหมดแต่จริงๆแล้วถ้ามีเวลารัฐบาลทำงานเพิ่มอย่างเช่นว่าเอาเงินหมื่นเนี่ยเอาไปทำอะไรสมมุติว่าออกรายละเอียดเป็น targeted อย่างที่ทุกคนแนะนำเนี่ยว่าลองแยกเป็นกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มไหมเช่นอาแจกเงินหมื่นเหมือนกันแต่เงินหมื่นกลุ่มนี้คุณเอาไปรวมกันเพื่อไปลงทุนนะเงินหมื่นกลุ่มนี้ให้กับคนที่ไม่มีแล้วจะได้ใช้เลยเงินหมื่นกลุ่มนี้เอาไปทำอะไรคือถ้ามันแยกส่วนและสร้างเงื่อนไขขึ้นมาได้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างละเอียดมากขึ้นในการในการทำให้ ไอ้ไอ้ twister หมายความว่าไอ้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 พายุหมุนทางเศรษฐกิจมันเกิดขึ้นได้จริง อันนี้ผมก็ผมก็พูดเผื่อๆไปนะอาจารย์เผื่อเขาจะคิดคิดได้เออคิดได้ทำเป็นอะไรของเขาเนี่ยเออแต่อือฮึ
ครับ ครับ คือนักวิชาการหลายคนก็พูดเนี่ยปัญหาประเทศเราไม่ใช่ว่าเอ่ออะไรปัญหาของผู้บริโภคเนี่ยไม่ใช้จ่ายมันไม่ใช่ตรงนั้น
ห้า
แต่มันเป็นปัญหาของเรื่องอะไร
ลงทุนส่งออก
เราไม่มีศักยภาพในการแข่งขันในการจะสร้างอะไร
อ่า ครับ
การเจริญเติบเจริญเติบโตเศรษฐกิจทางเชิงโครงสร้าง
ห้า ครับ
นึกออกไหมคุณวัฒพงศ์
ครับ ฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่นายกไปไปอเมริกาอยู่ซานฟรานเนี่ยก็ไปดึงเงินลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาก็ดูถูกวิถีวิถูกถูกที่ถูกทางไหมอาจารย์ครับ
คือคือถูกถูกตรงเนี้ยถูกอยู่แล้วแต่เขาจะเข้ามาไหมในอีกเรื่องนะ
ฮะ อ่าเข้าใจเข้าใจ
คือคือตอนนี้นายกพูดอะไรผมไม่ค่อยเชื่อ
โอ้
เพราะเปลี่ยนไปทุกวัน
ฮะ
พอต่อให้ท่านออกบอกว่าในไปเจอใคร Google โน่นนี่นั่น
อ่า
อะไรเนี่ยบอกว่าจะเอาเงินลงทุนแสนล้านมาสร้างนู่นสร้างนี่อะไรเงี้ย
ฮะ ครับเทสลาอเมซอนอะไรก็ตามอืม
คือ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 ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณวพงษ์เชื่อไหมล่ะ
ฮะ
คือพูดอะไรเนี่ยมันไม่น่าเชื่อถือเลยอ่ะตอนเนี้ยถ้าเป็นบุคคลนี่ก็เป็นบุคคลที่ความล้มละลายทางความน่าเชื่อถือแล้ว
ฮ่า โอ้ยังกลับลำทันทันไหมอาจารย์ยังกลับลำทันไหมครับ
ก็ยังพอได้นะแล้วบอก เอ็ม โอ ยู เนี่ย เอ็ม โอ ยู นี่มันก็ใครเซ็นผมก็เซ็นมาเยอะแยะ เอ็ม โอ ยู ไม่เห็นทำตาม เอ็ม โอ ยู สักที
ฮ่า
ผมเป็นอาจารย์เป็นคณบดีก็เซ็น เอ็ม โอ ยู กับโอ้โหมหาลัยเยอะแยะหลายแห่ง
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันก็แค่นั้นแหละ เอ็ม โอ ยู คือ เอ็ม โอ ยู
อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเอาผลงานที่มันปรากฏจริงเนี่ยมาบอกแล้วแต่ว่าอะความคืบหน้าก็ฟังดูก็ลื่นหูดีอาจารย์ว่าเงินจะมาหลายแสนล้านเพลินๆแลนบริดจ์มั่งลงทุนบ้างแต่ว่าตอนนี้ต้องการเห็นผลรูปธรรมถูกไหมอาจารย์หมายถึงอย่างนั้น
ครับใช่ใช่มันต้องต้องเห็นผลรูปธรรม
อืมฮึมฮึมฮึม
กว่าใครเขาจะเข้ามาเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
ฮ่าฮ่า
นะครับอย่างไรหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่แน่
โอ้อย่างนี้อย่างนี้ก็ต้องการควิกวินดีอาจารย์
และการที่เราไปถึงบ้านเขาเนี่ยเขาจะตอบปฏิเสธเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะทำอย่างนั้นมันเสียมารยาทเจ้าบ้าน
นายก เออเข้าใจ
เขาก็ต้องพูดเขาก็ต้องพูดเอออหอบกไปด้วยแต่ที่ท่านนายกจะของเราจะนาอีฟจะพาซื่อถึงขนาดเชื่อตามนั้นไหมล่ะ
ฮะ อืมอาจารย์อย่างนั้น
หรือจะมาปลอบใจตัวเอง
เอออย่างนั้นก็ต้องการควิกวินอย่างที่นายกบอกต้องการอะไรเร็วๆเสร็จเร็วๆใส่น้ำร้อนกินเลยชงชิม
คือถ้าควิกวินเร็วที่สุดก็คือนายกลาออกอ่ะ
โอ้โหอาจารย์ยังไม่มีทางยังไม่มีทางอาจารย์มีเหรอยังไม่ไม่มี
อันนี้คือควิกวินของประชาชน
โอ้ โอ้อาจารย์วัดกระแสความรู้สึกประชาชนถึงนายกลาออกแล้วเหรอฮะ
ผมผมว่าไปถึงนั่นแล้วนะ
ฮะ
อยู่ดีๆก็จะมีตำรวจจีนมาตระเวนเมืองไทยแล้วมันจะได้เหรอ
เออผมว่าคือมันยังอยู่ในท่อนสื่อสารไหมอาจารย์พูดกันไปพูดกันมาแล้วงง
คืออย่างนี้พูดง่ายไม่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 หรอกความผิดพลาดแล้วก็มาแก้ตัวว่าเป็นเรื่องของการสื่อสาร
อืม ฮะ โอ้
อันนี้ก็คือการที่จะพลิกแพลงในการที่จะมาพูดจาในลักษณะนั้นอีก
ฮึมฮึมฮึม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณผิดพลาดมาเรื่อยๆโน่นนี่นั่นแล้วคุณก็โทษ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
อยู่ดีเขาจะกล้ามาพูดอย่างนี้เหรอ
ฮ่าฮ่า
ถูกไหมเป็นไปไม่ได้
อืม อืม
คือคือคุณต้องรู้ว่าข้าราชการประจำเนี่ยเขาจะมากล้าพูดหรือว่า จะให้ตำรวจจีนมามา
มามา
ลาดตระเวนพาโทรที่ประเทศไทยอ่ะ
อ่าอ่า ครับ
ถ้าเขาไม่ได้รับสื่อจากผู้ยิ่งใหญ่อ่ะ
ฮึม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 
นะครับ
ฮะอาจารย์ถ้าตอนนี้อาจารย์บอกว่าโอ้ยวิกฤตศรัทธาแล้วนาทีนี้นายกอยู่ในวิกฤตศรัทธาแล้วอาจารย์แนะนำยังไง อาจารย์ถ้าถ้าบอกว่าอาจารย์พรชัยเป็นที่ปรึกษานายกส่วนตัวเลยแนะนำยังไงฮะ
คือผมว่า ไอ้ ไอ้ช่วงดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ปกติมันจะมีนะทุกรัฐบาล
ต้องยาวหน่อยอาจารย์นี่มันสองเดือนเองนะ
อ่ามันไม่มันไม่มีไงมันไม่มีช่วงที่ให้ผ่อนคลาย
นั่นน่ะสิ ฮ่าฮ่า
เพราะปัญหาตรงนี้มันปัญหาที่ตัวนายกเองก็คือ
ฮะ
จะพูดบอกให้ไอ้นี่เสร็จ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 แล้วไม่ไปเสร็จตามที่พูด แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องส่วนตัวที่มันมองดูแล้วเนี่ย มันอะไรทำความ ไม่ไม่ไม่ ไม่พึงพอใจให้กับ หน่วยงานราชการด้วยอ่ะเช่นอยู่ดีไปเรียกอธิบดีเข้ามาตวาดต่อหน้าสื่อออกโทรทัศน์อย่างเงี้ย
เออเฉ่งเฉ่งเฉ่งทีมงานอยู่อืมอืม
เก่งนะคนทำไหมนะ
อืมอืมอืมจริงเอาโอ้อันนี้อันนี้ต้องใจเย็นนิดนึง
ถูกไหมครับเขาเป็น ข้าราชการเขาไม่ได้กินเงินจากคุณเขาไม่ได้กินเงินจากแสนสิริ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
คุณไม่ใช่เป็น ซี ซี โอ คุณไม่ ซี อี โอ คุณเป็นนายกของประเทศงั้นคุณจะมาเฉ่งราชการเหมือนกับคุณเฉ่งไอ้พนักงานแสนสิริไม่ได้คุณติดนิสัยมาจากไอ้
อืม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 
ซี อี โอ ของแสนสิริ
โอ้อันนี้คนเขาพูดกันเยอะอาจารย์ใช่คือคือเราคือผมก็ทราบคือมีคนที่รู้จัก เอ่อหรือว่าเคยเห็นนายกเศรษฐาตอนเป็นซี อี โอแสนสิริก็บอกเป็นคนใจร้อนเป็นคนใจร้อนอาจารย์อืมหัวร้อนหัวร้อน
ตอนนี้ก็ร้อนตอนนี้ก็ร้อน
อืมอืม อาจารย์เอาเดี๋ยวนะเราเดินไปตามทางอาจารย์พรชัย ถ้าวิกฤตศรัทธานายกถ้านายกไม่ใช่นายกเศรษฐาแล้วจะเป็นนายกไหนอาจารย์
คืออย่างนี้นายกที่อยู่ในรายชื่อยังมีอีกเยอะ
ฮะ
คุณอุ๊งอิ๊ง
โอ้โหอาจารย์มาเร็วไปไหม
นี่ต่อไปยกตัวอย่าง
อ๋อยกตัวอย่าง
คุณ อนุทิน
อนุทินยังอยู่นี่เออ
ท่านประวิตรเรา
โอ้บิ๊กตู่ก็ยังอยู่อาจารย์โอ้ทำเล่น
ท่านประยุทธ์เราอ่ะผมผมถ้าเอาชื่อท่านประยุทธ์ไว้สุดท้ายแต่ความจริงควรจะพูดคนแรก
เข้าใจ
ผมเอาไว้สุดท้าย
<laughs> นี่แอบเชียร์ลุงตู่ป่ะเนี่ยแฟนคลับ
เดี๋ยวเอาไว้คนแรกเดี๋ยวกลายว่าผมเป็นเชียร์ลุงตู่ไปซะ
นั่นน่ะสิฮะ
ผมเลยเอาไว้สุดท้ายถูกไหมเพราะฉะนั้นทุกคนมีอยู่พร้อม
ฮะฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นทำไมอ่ะทำไมก็จะไม่ได้
อาจารย์รอเสียงเรียกร้องอีกหน่อยก่อนโอ้คือคือ คือคือถ้าวิกฤตหรือหรือถ้าบ้านเมืองมันแก้ไม่ได้อันนี้ก็ก็โอเคแต่เดี๋ยวอาจารย์มันต้องรวบรวมเสียงด้วย
คือ ผมอายนะขายขี้หน้าทุกวันนะ
ฮะ อาจารย์มองว่าจะรวบรวมเสียงได้ไม่ว่าจะท่านประวิตรท่านท่านบิ๊กหนูหรือหรือหรือท่านลุงตู่เนี่ยจะรวบรวมเสียงคือแน่นอนคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขามาจากพรรคเดียวกันดังนั้นไม่แปลกใจแต่ว่าอาจจะเร็วไปสักนิดนึงไหมอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเป็นท่านอื่นมันจะได้เหรออาจารย์
คือเรื่องของการเมืองไทยเนี่ย
ฮะ
มันขึ้นอยู่กับชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ
อ่ะเข้าใจ
ถ้าชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย เขาคุยกับพลเอกประยุทธ์ได้เนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็เป็นได้
เขาคุยกันได้นะอาจารย์เขาคุยกันได้
ถ้าเป็นถ้าได้ก็เป็นได้
เออเข้าใจเข้าใจโอ้
ทางพรรคเพื่อไทยก็ต้องยอมเพราะเพื่อพรรคเพื่อไทยตอนนี้ไม่มีอะไรเสียแล้ว คุณมาถึงตรงนี้คุณเปลี่ยนขั้วคุณพูดไม่จริงตั้งแต่แรกในการเลือกตั้งว่าคุณยังไม่จับมือกับสามปอคุณมาตรงนี้คุณไม่มีอะไรเสียแล้วมันเลยหมดแล้วเพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรได้หมดแล้วประชาชนไม่ว่าแล้ว
อาจารย์จะกลายจะกลายเป็นเรียกกองแช่งออกมาเร็วไปไหมคือหมายความว่าคือกองเชียร์นะมีไม่งงแต่ว่ากองแช่งที่เขาหลับหลับอยู่เนี่ยเขาจะตื่นขึ้นมาเล่นงานลุงตู่ไหมอาจารย์สงสารลุงตู่
คือป่าป่าไอ้ที่ผมผมยกว่าลุงตู่ไว้คนหนึ่งอะ
อ่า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 
ว่าว่ายังเป็นชื่อที่เป็นนายกอยู่
อ่าเข้าใจ
แต่อันนี้ผมไม่หมายว่าท่านจะกลับมาเป็น
อ่าเข้าใจเข้าใจอ่า
อาจจะเป็นท่านอนุทินก็ได้
ห้า
ซึ่งถ้าถามผมว่าที่เหมาะสมเนี่ยตอนนี้ถ้าเปลี่ยนจากเศรษฐาควรจะเป็นอนุทินแล้วล่ะ
โอ้ อาจารย์เร็วไปไหมเร็วไปไหม เราเพิ่งได้นายกมาสองเดือนเอง
คือปกติสองเดือนเนี่ย มันมันมันเร็วแต่สำหรับท่านนายก ของผมเนี่ยนะ
ฮะ
มันมันไม่เร็วหรอก
ครับ
เพราะพอท่านอยู่กับสามเดือนเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเป็น อะไรที่มัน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 ฟังแล้วแปลงหูออกมาอีกเรื่อยๆ
เอาถ้าอย่างนั้นผมผมถามอาจารย์พรชัยในฐานะกูรูการเมืองที่ที่เรามองการเมืองมายาวนานอาจารย์ถ้าต้องแก้สำหรับนายกเศรษฐา ข้อเดียวเลยใหญ่ที่สุด Top of my awareness คือเรื่องแรกเอาอะไรแก้อะไร
เอา อย่าง เอาง่ายๆที่สุดนะอย่าพูดอะไรเร็วเกินกว่าสมองคิด
โถเรื่องพูดเอง
ใช่ใช่ท่านเศรษฐาอย่าพูดอะไรเร็วกว่าสมองคิดท่านต้องให้สมองคิดก่อนแล้วค่อยๆกลั่นกรองออกมาเป็นคำพูด
ถ้าอย่างนั้นไม่พูดเลยอาจารย์
ไม่พูดอะไรก็คงไม่ได้
<laughs> คือ
แต่เพียงอยากให้ท่านคิดก่อนก็อย่างเรื่องตำรวจจีนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ เอาว่าคนไม่มีสมองเลยเอาสมองไว้ที่ ส่วนล่างของอวัยวะของเราเนี่ยก็ไม่มีใครจะพูดอย่างนี้นะ
อาจารย์แต่นายกที่พูดน้อยเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อต้นรายการเนี่ยพูดถึงป๋าเปรมอยู่ท่านมีสมญาเตมีใบนะนายกพูดน้อยนี่อยู่นานนะอาจารย์
อืม อยู่ก็อยู่นาน
<laughs> ทำเล่นไป
แต่ทีนี้ตอนนี้อายุข่าวสารมันมัน
เออเออใช่เข้าใจเข้าใจ
เผยแพร่รวดเร็วเนี่ยมันมันคงหลีกเลี่ยงการที่จะพูดไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านต้องคิดก่อนพูด
ต้องค่อยๆอ่าฮะ ห้า ห้า
นะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ย ท่านก็ต้องฟังส่วนอื่นๆบ้าง
อืม
นะครับแต่ท่านอาจจะไม่ฟังก็ได้ท่านอาจจะฟังคนในพรรคของท่านก็ได้อันนี้ท่านเชื่อตรงนั้นนะครับ
อืมอืมอืม
แต่อย่างน้อยที่สุดท่านควรจะตรองก่อนในเรื่องการที่ท่านจะพูดอะไรออกมา
ฮะ
ในแต่ละเรื่อง
ฮะอาจารย์เราเราเราประเมินรัฐบาลเนี่ยนะประเมินท่านนายกเราประเมินฝ่ายค้านนิดหนึ่งอาจารย์คือฝ่ายค้านตอนนี้ผมจับได้สองเรื่องคือแน่นอนคุณไหมศิริกัญญาเนี่ยออกมาโซยเรื่องเงินหมื่นดิจิตอลเอาว่าไปเพราะว่าเพราะว่ามีมีกองเชียร์ที่จะไม่เอาเงินหมื่นดิจิตอลอยู่เยอะเพราะฉะนั้นแนวร่วมก็เลยเยอะ ทีนี้อีกอีกเรื่องอื่นๆอย่างเช่นแบบออกมาค้านเรื่องแปลอักษรบ้างอะไรบ้างเนี่ยอาจารย์มัน
อ๋อไอ้ไอ้
มันเลอะเทอะจังเลย
ไอ้เรื่องนี้มันมันอะไรมันไร้สาระ
เออฮะฮะ
เป็นเรื่องที่ไม่ไม่ควรจะเป็นเรื่อง
เออฮะ
เขาจะแปลอักษรหรือไปแปลอักษรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเขาถูกไหมครับเป็นประเพณีเขาจตุรมิตร
เออ
รักรับแล้วผลสุดท้ายเนี่ย คุณไปเดือดร้อนแทนทำไมมันคืออะไรอ่ะมันไม่เกี่ยวอะไร
เออฮะฮะฮะ
แต่เรื่องตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะมันเริ่มมาจากตรงไหน
ฮะ
ว่าใครเป็นคนพูดเรื่องนี้มาหรือหรืออะไรแต่รู้ว่ามันมันมีเรื่องนี้ขึ้นมาแต่ผมไม่รู้สาเหตุมันมันเริ่มมาจากไหนแต่มันไร้สาระเรื่องที่คุณไม่ควรไปยุ่ง
ก็ เออ ใช่อาจารย์มันไปแย่งพื้นที่ข่าวที่มันมันควรจะเป็นสาระอื่นๆอ่าฮะอ่าฮะ
มันไม่ควร
อาจารย์หรือแนะนำท่านนายกพูดอะไรที่มันแบบมันได้ใจคนฟังอย่างเช่นแบบเออเห็นใจครูเจี๊ยบที่เสียชีวิตจากจากช่างกลยิงกันอย่างเงี้ยอาจารย์คือคือไม่ใช่ช่างกลยิงกันคือคือเด็กอุเทนถวายถูกยิงแล้วก็ลูกหลงไปโดนครูเจี๊ยบอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่อง Talk of the Town ในวงสังคม อาจารย์มองยังไงคือคือคือแก้การสื่อสารของของของท่านนายกยังไงบ้างอาจารย์ครับ
คืออย่างนี้ โดยพื้นฐานของท่านแล้วท่านไม่เคยมีความรู้สึกที่เวทนาคนอยู่แล้ว
โอ้ human touch อาจารย์
ไม่มีอยู่แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านมาเลยท่านต้องต้องต้องปรับตัวตรงนั้น
อ่าฮะ ฮึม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 
คือที่ผ่านมาเคยได้ยินท่านนายกเราเนี่ยเคยพูดเรื่องพวกนี้ไหมล่ะ
อืมท่านอาจจะมาจากมืออาชีพ
อืม คุณวัฒพงศ์เคยว่า
ใช่ใช่
ท่านก็อยู่ในในในเวทีนั้นที่ไฟส่องนะ
ฮ่าฮ่าอืมฮึม
นึกออกไหม
อืม
นะครับ
อืม
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยเมื่อกี้ที่พูดว่านายกควรทำอะไรนอกจากคิดก่อนพูดแล้วเนี่ยที่สองคือ ท่านอย่าไปคิดว่าท่านต้องไปสั่งคนทุกคนทุกเรื่องทุกอย่าง
อ่าฮะ
ท่านจะไปตั้งวงนู่นตั้งวงนี่เป็นกับปั๊บโอ้โหข้าพเจ้าจะเป็น ซี อี โอ เลยนะ
ฮะ
เดี๋ยวไปสั่ง ดี เอส ไอ เดี๋ยวไปสั่ง เรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ย
อือหือ
ไปสั่งทุกเรื่องยุ่งทุกเรื่องก็มีรัฐมนตรี
โอ้ ฮ่าฮ่า
คุณพงศ์ได้ออกไหม
ยิ่งเปิดแผลถูกไหมอาจารย์
คุณบริหารราชการแผ่นดินไม่เป็น
อืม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 
คือท่านนายกเราบริหารราชการแผ่นดินไม่เป็นเขามีรัฐมนตรีเขามีอธิบดี
อืมอืมอืม
ท่านก็ต้องแก้ไขตามครรลองของราชระบบราชการท่านเข้าไปข้าม พวดไปตรงนู้นตรงนี้เลยเนี่ยผลสุดท้ายเนี่ยระบบราชการมันจะมันจะเดินไปไม่ได้
อ่ะถ้าอย่างนั้น
ทีนี้ท่านนี่ระบบราชการเนี่ย
อือหือ
ที่บอกเดินไปไม่ได้เพราะอะไร
อืม
เพราะมันมีกฎหมายมีระเบียบ
ฮะ
เหมือนแต่ ดี เอส ไอ เนี่ยเขาจะไปจับคนนู้นคนนี้เลยตามใจท่านเนี่ยมันจับไม่ได้
อ่าเข้าใจเข้าใจอาจารย์ถ้าอย่างนั้นเอาเรื่องที่ท่านถนัดที่สุดคือเรื่องที่เมื่อกี้เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยอาจารย์พรชัยชมเรื่องการลงทุนต่างประเทศนะคือชมหมายถึงว่าอันนี้เรื่องดีอยู่แล้วอาจารย์พูดแบบนี้ดังนั้นจับเรื่องนี้มั่นๆแล้วขยายความสื่อสารกระแทกดีๆให้ให้มันเห็นชัดว่าขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามเอาภายในเดือนนี้มีเซ็น เอ็ม โอ ยู ภายในอีกสามสิบวันก็จะมาแวะเยี่ยมเมืองไทยหรืออะไรให้มันคือจับเป็นเรื่องๆไปแล้วก็ขยี้เรื่องนั้นให้มัน
คือคือคือท่านเนี่ยที่เก่งที่สุดเนี่ยนะที่ผมมองในตัวท่านนะ
ครับ
ท่านเป็นเซลแมน
ท่านเป็นเซลแมนท่านบอกเองใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นท่านทำหน้าที่เซลแมนของท่านได้ดีแล้วถูกต้องแล้ว
แต่ต้องปิดการขาย
แต่ต้องขายให้ได้นะ
ต้องปิดการขาย close sale
ต้องปิด ขายปิดช่องให้ได้
ถูกต้อง ไม่ใช่เปิดการขายไปเรื่อยต้องปิดการขายแล้วอาจารย์ขอแถมท้ายเหลือนาทีเดียว เมื่อวานนี้มีคดีคุณพิธาแต่เลื่อนไป อาจารย์มองว่าคุณพิธาจะเป็นยังไงต่อ เมื่อวานนี้เลื่อนไปนะฮะ เลื่อนไปอีกสักเอ่อกลางกลางเดือนอ่ะ
คือคดีพิธาเนี่ย เท่าที่ผมฟังนะไม่รู้ผมผมจะฟังผิดฟังถูกนะ
ครับครับครับ
คือก็คุณพิธาก็แค่เสียสิทธิ์ในการที่ไม่เป็นสสสเท่านั้น
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะออกมายังไงมันก็ไม่มีผลเท่าไหร่ แต่ที่นี้มันมีแต่เป็นเรื่องยุบพรรค
อืม ฮะฮะ
นะครับตรงนี้มันน่าจะสำคัญมากกว่ากับกับกรณีของส่วนตัวพิธาถ้าพิธาถูกตัดสินว่า
ฮะ อ่า
ถือหุ้นไอทีวีจริงก็ไม่ได้เป็นสส แต่สิทธิทางการเมืองไม่ถูกตัดเหมือนธนาธร
อืม ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ถ้าเป็นเรื่องของการยุบพรรคเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคก็จะถูกตัดสิทธิ์ด้วยแต่ว่าห้าปีสิบปีก็แล้วแต่ตรงนั้นเรื่องใหญ่
ครับ
การล้มล้างการปกครองว่ามันแต่ผลสุดท้ายมันจะไปถึงไหมอะตรงนั้นนะครับ
อ่า ครับครับรอรออันนี้เลื่อนไปนะอาจารย์ถามหน่อยถ้าก้าวไกล with or without พิธาหมายความว่ามีหรือไม่มีพิธาตอนนี้มีความแตกต่างไหมอาจารย์
คือผมว่าแตกต่างมากเลย
อืม
เพราะพิธาเป็นคนมีเสน่ห์
อ๋อ
แต่ธวัฒน์ไม่มีเสน่ห์
ฮ่าฮ่าฮ่า
หมายสิริกัญญาน่ารักแต่ไม่แต่มีเสน่ห์
อืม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 
เพราะฉะนั้นเล่นการเมืองเนี่ยเหมือนมันไม่ใช่เล่นแบบทื่อๆกันไปแล้วนะ
อืมอืมอืม
เหมือนคุณอภิสิทธิ์เมื่อก่อนเป็นคนมีเสน่ห์ถูกไหม
ครับ
การขับเยอะแยะคุณอภิสิทธิ์ถูกไหมรูปหล่อ
อืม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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เล่นการเมืองสมัยเนี่ย ต้องมีเสน่ห์ด้วย
อื
พิธามีเสน่ห์ชัยธวัฒน์ไม่มีเสน่ห์
ม เอา เอาอาจารย์งั้นเติมเสน่ห์ลงไป
ทีนี้ Impact
อืม
ที่เกี่ยวกับดิจิทัลจะเกิดอีกวันนะที่วันธนาธรแถลงนะ
อ่าโอเค
บรรยายวันนั้นนะคอยดู
ครับครับคอยดูกันต่อขอบพระคุณครับอาจารย์วันนี้เข้มข้นมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand